จักรยานสีอะไรก่อนดี สีฟ้าตามคำเรียกร้องแม้บอกอยากจะได้ชื่อตัวเองเนาะ
คุณตารางวัลสุดท้ายผูกโบนะ
รางวัลสุดท้ายพี่ไผ่กับพี่รัฐผูกโบ รางวัลสุดท้าย พิธีกรผูกโบใส่ชุดวันเกิดเอาไหม แหม
ขอผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
เอาขอผู้ใหญ่ท่าน เอาผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ยายล้วงเองยายชอบล้วง ยายบอก
อีกท่านหนึ่งไหมปล่อยไปเลยนะอีกท่านหนึ่ง
อีกท่านหนึ่งมาพี่ไผ่ อันนี้สี
อีกท่าน
อันนี้จักรยานสีฟ้านะอันนี้ที่อยู่ในมือพี่ตานี่คือจักรยานสีฟ้านะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
จักรยานสีฟ้านะคะได้แก่บ้านเลขที่ 100/495 อยู่ไหมอยู่ไหม195หนูชื่ออะไรลูก
พรสุภา
ชื่อเล่นชื่อพาฝันค่ะได้จักรยานคันสีฟ้านี่ไปปรบมือกับน้องด้วย
เชิญค่ะ
ยินดีด้วยนะคะเก่งมากๆเลย สีฟ้าค่ะพี่เมื่อกี้สีฟ้า
ถ้างั้นไปแลกกันเองนะเนาะเอามาจับ
ยินดีกับน้องด้วยนะคะ ยินดีด้วยสำหรับจักรยาน
เดี๋ยววางไว้ก่อนเดี๋ยวลงให้
ต่อไปเป็นจักรยานสีแดงนะใครอยากได้ ไหนใครยังไม่ได้รางวัลอะไรเลย อยู่ยังไงไม่ได้รางวัลอะไรเลย คนอื่นเขาได้กันหมดแล้วนะ รอรางวัลใหญ่สุดอยู่ใช่ไหมลูก รางวัลสุดท้ายนะ นี่นะโอเครางวัลสุดท้ายอยู่นี่นะคะได้แก่น้องที่เป็นเด็กผู้ชาย ผู้หญิงถอยกลับไป ไม่ใช่ชื่อตัวเองแล้วไม่ต้องละลุก ผู้ชายที่ขึ้นต้นด้วยชอช้าง มีไหม มีชอช้างตรงนี้ไหม ถ้าไม่ใช่ถอยไปลูก นามสกุลขึ้นต้นด้วยบอใบไม้มีไหม ทำไมรู้อ่ะ
น้องปั้นน้องปั้น อ๋อน้องปั้นถูกต้องแล้ว ใช่ใช่พี่
ใช่ น้องปั้นอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะอยู่ค่ะน้องปั้นอยู่ค่ะนี่แหละค่ะน้องปั้น
สละสิทธิ์ดีกว่า
<laughs> ไม่ใช่น้องปั้นอีกคนนึงอยู่ค่ะ
ไม่พูดเล่นพี่
น้องปั้นหลับอยู่มาให้น้องปั้นลูก
ปั้นที่ไหนอ่ะ อ๋อหลับอยู่เหรอ
ใครมารับแทน